วันนี้ทำอะไร ep ยี่สิบสอง เย้ วันนี้เราจะเอาวันนี้ใช่ไหมทุกคนมาตกแต่ง อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบ snowball ต้นต้นคริสต์มาสอะทุกคน แล้วมันก็จะมีสี อะคริลิกด้วย วันนี้เราก็จะวาดวาดสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะระบายสีนะ ฝากติดตามด้วยนะทุกคน น่ารักอ่ะ อุ๊ย มีอะไรติดคาง สิวจ้า ต่อมาเราก็จะมาระบายสีกันนะทุกคน นี่คือสีแดงที่เราระบายสี ต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน นี่คือสีน้ำตาลกับสีแดงทุกคน เลิศมากเลย ผลงานของเรา ผลงานของเราเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ต้องใช้สีเมจิก ตัดเส้นนะทุกคน เราจะใช้สีพาสเทลนะทุกคน